สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ อย่างที่สัญญากันไว้ครับ วันนี้จะพูดเรื่องการเสริมอำนาจในเกมมังกรหยก Frontier ครับ เสริมอำนาจเนี่ยคือฟังก์ชันที่จะเพิ่มพลังโจมตีของทัพหลักครับ โดยตัวละครของเราไว้นะครับ เสริม เนี่ยฮะ เดี๋ยวเสริมอำนาจนี่แหละ ผมจะไม่อ่านกฎนะเพราะมันวุ่นวาย เอาง่ายๆว่า ทีมตัวละครที่อยู่ในช่องเสริมอำนาจนะครับ ถ้าดาวยิ่งเยอะ อาจจะฝึกฝนยิ่งเยอะ ยิ่งเพิ่ม status ให้กับทัพหลักเยอะขึ้นครับ เป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะ จากตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่ามีเสริมอำนาจผมเนี่ยเพิ่มชีวิต 2,500 ตี 1,100 กัน 500 ฟื้น 534 ผมจะลองเอาอีเต็งใต้ซื้อออกนะครับ แทบไม่ต่างเลย แต่ผมเอาตรงฟางออกปุ๊บ แทบไม่เหลือเลยครับ เห็นไหมเนี่ย พอตรงฟางเข้า ขึ้นบึ้มเลย แล้วพอเอาอีเต็งเข้า แทบไม่ต่าง แล้วมันต่างกันยังไงครับสองตัวนี้ มันต่างกันที่ว่า ตรงฟางผมนะครับ3ดาวก็จริง แต่เขาอัดยาฝึกฝนมาพอสมควรเลยครับ ตอนนั้นใช้เป็นตัวหลักอยู่ ทำให้มันอยู่ในช่องเสริมอำนาจแล้วเนี่ย status จากยาฝึกฝนของตรงฟาง จะเพิ่มให้กับทีมหลักทุกตัวครับตามนี้ หมายความว่าถ้าผมฝึกฝนอีเต็งเนี่ยเยอะๆ ตรงนี้ค่าตรงนี้ยิ่งเพิ่มเข้าอีก บวกให้ทุกตัวในทีมครับ แล้วหลักการคิดคือยังไง สมมติว่า ผมอัดยาตรงฟางไปสัก เท่าไหร่ดี อัดเลือดไป อัดชีวิตไป 1,100 แล้วกันนะฮะ ถ้า1ดาว มันจะเอา 10% ของ ยาฝึกฝนที่ฝึกไฟครับ ถ้าผมฝึก 1,100 ตรงฟาง1ดาวอยู่ในช่องจัดทัพเสริม ค่าเสริมน่าจะคิด 10% ครับ ก็คือ 100 บวกให้กับทุกตัวในทีมผม 2 ดาวให้ 20 คือ 200 3 ดาวให้ 30 คือ 300 4 ดาวให้ 40 400 สูงสุดคือ 5 ดาว 50% คือ 500 หมายความว่าถ้าอยากให้ทัพ หลัก stat เยอะเนี่ย ตัวทัพเสริมครับ ต้องบวกดาวเยอะๆ คือ 5 ดาวดีที่สุด แล้วก็อาจจะฝึกเยอะๆ ถึงจะเพิ่มพลังให้กับทัพหลักได้มากครับ คราวนี้เนี่ย ผมจะให้ดูอีกทีนะฮะ อันนี้จะลองเทียบไปดูคือเอา อิเต็งมาอยู่ทีมหลัก เดี๋ยว เนี่ยครับ สังเกตนะพลังชีวิต ตีเมียง 20,000 เยื่อนอสิง 48,000 นะฮะ ชัดดูเยื่อนไปเยื่อนแล้วกัน 48,000 ผมเอาอึงเอซือครับ ที่ผมอัดบวก8แล้วอัดยาผลเกือบเต็มนะ ใส่เข้าไป เนี่ย เป็น 56,000 เลือดเพิ่มมา 8,000 ครับ แค่เปลี่ยนตัวเสริมอำนาจแค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะงั้นเนี่ย ใครที่แบบปั้นตัวละครบางตัวมาเช่นบางคนแบบเฮ้ยอยากใช้เทพอินทรีป่ะกล้วยเจ๋งไม่ใช้แล้วเบื่อแล้วไม่ต้องหลอมมีคืนนะฮะเอามาไว้ในช่องนี้เลย เนี่ยเอามาวางเลยครับ stat ทั้งทีมเพิ่มขึ้นแน่นอนครับเยอะด้วย ออกก่อน ปุ๊บนี่นะจาก 56,000 เหลือ 48,000 ละ ครับผมแล้วก็ที่มีคนถามครับเฮ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ย เราจะเพิ่มทีมหลักทำไมเพิ่มตัวในนี้หมดเลยดีกว่าไหมอ่ะ คือมันก็เหมือนจะดีนะครับแต่ว่า มันไม่ได้เพิ่มคือมันเพิ่มเยอะต่อเมื่อ เราบวก10ไม่ถึงบวก10เราต้อง5ดาวก่อนนะครับแล้วบวกก็เยอะ แล้วเราต้องอัด ออกเสียงใหม่เราต้องอัดยาเต็ม2ตัวครับ ถึงจะบวกได้ 100% ให้กับทุกทีมทุกตัวในทีมซึ่งคุ้มไหมคุ้มนะ แต่ปัญหาคือมันเปลืองมาก ช่องเสริมหน้าเนี่ยจะเหมาะมากกับคนที่เล่นมาเยอะแล้วหรือว่ามียาฝึกฝนล้นหรือเติม MVP สูงที่มียาฝึกฝนเยอะๆเนี่ย มันจะเพิ่มแบบทีมเยอะมากครับที่บนๆมัน กำลังลบเนี่ยฮะ2 400,000 500,000เนี่ยช่องนี้แหละคือตัวดีที่เพิ่ม status ให้กับทีมหลัก แต่กับคนทั่วไปที่งบประมาณน้อยเนี่ยฮะเอาทีมหลักให้รอดก่อนครับ ค่อยมาเสริมอำนาจกัน ทวนอีกครั้งนะครับ อยากให้ทีมหลัก status สูง ต้อง ใช่ไหมต้องอัดดาวเยอะๆและใส่ยาฝึกฝนหนักๆครับ แล้วทีมหลักจะได้ status เสริม จากช่องเสริมหน้านี้เยอะขึ้น มากๆครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสงสัยอะไรถามได้ทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอโทษด้วยที่ให้รอมานานพอดีช่วงนี้วุ่นนะ ใครสนใจอยากคุยกับป๋าลักก็กดไลค์ subscribe ด้านล่างได้เลยครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรปรึกษากันได้จบไปนี้แล้วครับสวัสดีครับ